ครับ หลังจากที่เรา ทำการติดตั้งเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่หมึก test เครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาทำการลง driver นะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากรุ่นนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ ต้องลงกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะฮะ ก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยครับ คราวนี้เราไปที่ Google ครับ อ่า แล้วก็พิมพ์คำว่า driver นะครับ G สองเจ็ดสามศูนย์ พิมพ์เข้าไปเลยครับ กด enter ครับ อ่า สังเกตเห็น มีสองอันนะครับ เลือกตัวนี้ครับ ตัว support G สองเจ็ดสามศูนย์ model ตรงนี้ เลือกเลยครับ กดเข้าไป อ่า ตัวนี้ก็จะมี รูปปรินเตอร์ขึ้นมานะครับ อ่า รูปปรินเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ เลือกระบบปฏิบัติการของเรานะครับ อันนี้มันก็จะทำการตรวจพบเองอัตโนมัตินะครับ ว่า Windows เราเป็นอะไรนะ Windows สิบเอ็ด Windows สิบ นะครับ มันจะทำการตรวจพบ เราก็เลือกนะครับ นะครับ Windows สิบเอ็ด อันนี้ฮะ กดไปที่ เอ็ม พี Driver นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดก็ไปดูที่มุมขวามือนี่ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ เราสามารถที่จะเปิดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย อ่า ตรงนี้ครับ รอ นี่ฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็เปิดได้เลย นี่ครับ ทำการเซตก่อนนะครับ ไปตั้งค่าภาษาก่อนนะครับ เป็นภาษาไทย กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ อ่า ตัวนี้ก็ กดใช่นะครับ อ่า แล้วว่าจะทำการค้นหา ยู เอส บี ถ้าไม่เจอครับ เราต้องต่อสาย ยู เอส บี ก่อนนะครับ แล้วค้นหาใหม่ อ่า โอเค อันนี้ไม่เจอนะครับ อ่ะ เราจะทำการ ต่อสาย ยู เอส บี ก่อนนะครับ ครับ ฝั่งที่เป็นสายแบนตัวนี้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม ส่วนที่เป็นสายสี่เหลี่ยมตัวนี้ให้ต่อเข้าไปที่หลังตรงนี้ครับ นี่นะฮะ ตำแหน่งนี้ ตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป อ่า จะมีสัญญาณเตือนตึ้ง เสร็จแล้วค้นหาใหม่ครับ นี่เจอแล้ว โอเค หลังจากที่เรา เสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วค้นหาอีกที เราก็จะเจอ Driver ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะฮะ Driver นี่ครับ เป็น ยู เอส บี นะ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ แล้วก็กดถัดไป กดเลือกก่อนนะครับ แล้วกดถัดไป ระบบจะ detect driver เองนะครับ แล้วก็กดเลือกและกดถัดไป ถ้าไม่เจอก็ให้ถอดสาย ยู เอส บี จนเครื่องเชื่อมต่อได้นะครับ แต่ถ้าหากเชื่อมต่อแล้วไม่เจอ สายไม่น่าจะมีปัญหา แต่จะมีปัญหาที่พอร์ต ยู เอส บี คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อาจจะเราไป ใส่กับตัว Hub ยู เอส บี แบบ ต้องใช้ไฟเลี้ยงอย่างเงี้ยอาจจะไฟไม่พออย่างเงี้ยครับ ลองต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ตรงๆ ลองดู อ่าเดี๋ยวนี้ก็รอการติดตั้งก่อน หลังจากที่เราทำการ setup ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการ แจ้งนะครับ ตัวนี้ครับ ติดตั้งเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบการทำงานได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปเช็คตัว Driver นะครับที่ Device and Printer เข้าไปใน Device นะครับ แล้วก็ Printer and Scanner ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอตัว Driver ของเรา เป็นรุ่น G สองเจ็ด สามศูนย์ นี่นะฮะ จะเป็นรุ่น G สองศูนย์สามศูนย์ นะครับนะฮะ คือรุ่นก็คือ สองเจ็ดสามศูนย์ แต่พอเราลงเสร็จจะเป็น G สองศูนย์สามศูนย์ อ่าเราทำการ test print ดูครับ test print ได้ไหม อ่าตัวนี้เริ่ม อ่าเห็นไหมฮะ ก็สามารถสั่งพิมพ์ได้นะครับ อันนี้ก็คือ พร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่า ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ ออกครบ นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านการลง Driver ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ลง Driver ง่ายๆ โอเค